หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเดียกับ Channel Holidear กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนไหนๆเนี่ยเดียก็ได้ทำช่อง YouTube มาเกือบจะ สอง ปีแล้วนะคะ เป็นระยะเวลาที่แบบผ่านไปไวมากๆนะคะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะทำมาได้นานถึงขนาดนี้นะ เริ่มแรกก็คือแบบกะจะทำเล่นๆไปๆมาๆก็คือจริงจังเฉยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอุปกรณ์สำหรับการทำคลิปนะคะ ที่เดียมีตั้งแต่แบบเริ่มทำช่องจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะว่าเดียมีอะไรบ้างเนาะตัวไหนดีตัวไหนปังตัวไหนควรมีหรือว่าตัวไหนควรพักก่อนเนี่ยก็จะมาบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะทำคลิปอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Instagram Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกซื้อด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหมวดหมู่ที่เดียรู้สึกว่าน่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะคะสำหรับการทำคลิปนั่นก็คือหมวดของกล้องจ้ะเดียเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคือมีติดตัวกันอยู่แล้วนะคะแล้วเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้ะโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกคลิป vlog คลิปไปเที่ยวนะคะ หรือว่าคลิปที่เดียต้องถ่ายในลักษณะที่เป็นแบบเซลฟี่เคลื่อนที่อะไรแบบนี้เดียใช้เพียงแค่โทรศัพท์อย่างเดียวเลยค่ะเดียไม่ได้ใช้กล้องเลยนะคะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เขาก็จะมีในเรื่องของระบบกันสั่นแล้วก็ระบบพวกไมโครโฟนเนี่ยดีมากๆเลยนะคะทุกคนบางทีเราไปเดินเดินอยู่แบบนี้เจอเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะถ่ายคลิปเก็บไว้จังเลยการที่เราจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรแบบนี้มันก็จะเก็บช็อตนั้นได้ไม่ทันใช่ไหมหรือบางทีก็ไม่ได้พกกล้องไปด้วยดังนั้นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะจะเป็นอะไรที่เก็บทุกๆสถานการณ์ให้กับเราได้นะคะแล้วที่สำคัญก็ดูไม่ได้ประเจิดประเจ้อด้วยนะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะแบบเอ้ยอยากจะลองทำคลิปนะคะไม่ว่าจะลงช่องทางไหนก็แล้วแต่ใช้เพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็เป็นอะไรที่เอาอยู่แล้วจ้าสำหรับหมวดกล้องตัวที่สองนะคะที่มีคนถามเดียมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าเดียใช้อะไรในการถ่ายคลิปตอนนี้อยู่นะคะแล้วก็เดียใช้อะไรในการถ่ายรูปผ่าน Instagram นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเดียก็จะใช้กล้องตัวนี้เลยค่ะก็จะเป็น Canon อี โอ เอส อาร์ พี นะคะที่เราจะต้องซื้อเลนส์เนี่ยมาใส่เพิ่มด้วยนะเนื่องจากว่าตัวกล้องเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้การเอามาถ่าย vlog selfie อะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นอะไรที่ไม่เหมาะเนื่องจากว่าตัวกล้องเนี่ยเขาค่อนข้างใหญ่ถือถ่าย vlog เนี่ยก็เป็นอะไรที่เมื่อยมือแน่นอนนะคะและที่สำคัญเลยคือระบบกันสั่นของเขาอ่ะมันยังไม่ได้ดีค่ะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะกำลังหากล้องในลักษณะที่แบบเอ้ยใช้ขาตั้งกล้องถ่ายนิ่งๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวว่ากล้องตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะเนื่องจากว่าหนึ่งคือเขาใช้งานง่ายนะคะสองคือราคาไม่ได้แพงและสามเลยคือเดียชอบระบบหน้าจอของเขาค่ะคือหน้าจอของเขาเนี่ยเราสามารถสัมผัส touch screen ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอเราสามารถทำการ flip หันมาเป็นแบบเซลฟี่ได้เวลาที่เราตั้งกล้องถ่ายแบบนี้มันก็จะทำให้เราเห็นอิริยาบถของเราเวลาที่เราถ่ายคลิปไปด้วยนะคะแล้วก็ใช้งานมาสี่ปีแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะเรามาต่อด้วยหมวดหมู่กลุ่มที่สองกันดีกว่านะคะเดี๋ยวรู้สึกว่าเฮ้ยสำคัญรองลงมาจากกล้องเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือหมวดหมู่ไม้เซลฟี่และขาตั้งกล้องค่ะถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยเดี๋ยวมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีข้างหลังอีกสองอันนะคะแล้วก็มีอันที่เดียใช้ข้างหน้าอีกหนึ่งอันนะคะคืองงเหมือนกันว่าซื้ออะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นแต่เดียจะบอกว่าแต่ละอันเนี่ยนะคะเขาก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากขาตั้งกล้องอันใหญ่กันก่อนเลยละกันเนาะตัวแรกในชีวิตของเดียกันก่อนเลยละกันนะคะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดเดียขออภัยจริงๆนะคะก็คือมาจากแบรนด์หยุ่นเฉิงนะคะรุ่น VCT ห หกหกแปด ค่ะเดียซื้อมาราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะทำการยืดความสูงอ่ะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะแล้วก็มีข้อต่อให้เราเนี่ยยืดได้ทั้งหมด สี่ จุดก็คือข้างล่าง สาม จุดนะคะแล้วก็บริเวณคอของเรา หนึ่ง จุดเนาะซึ่งบริเวณคอเวลาที่เราจะยืดเนี่ยนะคะเราก็แค่ทำการหมุนแบบนี้ทุกคนเรายังสามารถทำการแบบควบคุมทิศทางได้อย่างอิสระด้วยนะคะแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะยืดข้อต่อเราก็แค่ทำการเปิดเพื่อปลดล็อกมันแบบนี้ค่ะแล้วก็ยืดความสูงตามที่เราต้องการนะคะแล้วเราก็ทำการพับปิดเพื่อล็อกมันแบบนี้เองนะคะสำหรับเดียนะการใช้งานอะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะจริงๆอะเดียประทับใจมากๆเลยนะเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานสะดวกแต่ว่าประเด็นเลยคือวันนั้นอะทุกคนมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือเผลอทำตกจากที่สูงค่ะทุกคนค่ะทำให้น้องอะก็คือพังแต่ว่าเอาจริงๆอะมันเอาไปซ่อมได้ก็คือแค่ทำการเปลี่ยนน็อตแต่ว่าพอดีเดียเห็นว่าแบบเราก็ใช้งานน้องเขามาแบบถึกทึนแล้วเนอะแล้วใช้งานน้องมานานแล้วก็รู้สึกว่าเออคุ้มกับราคาแล้วแหละก็เลยแบบตัดสินใจซื้ออันใหม่ละกันเออสงสารน้องให้น้องได้พักบ้างเห็นไหมคะทุกคนมันมี history นะก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เดียเนี่ยต้องซื้ออันที่สองนะคะทุกคนด้วยความที่เราอ่ะก็คือประทับใจแบรนด์หยุ่นเถิงอยู่แล้วเนอะพอรู้สึกว่าแบบราคาจับต้องได้นะคะที่สำคัญก็คือคุณภาพคุ้มราคามากๆตัวที่สองก็เลยตัดสินใจซื้อแบรนด์เดิมนะคะแต่ว่าเดียเปลี่ยนรุ่นนะคะอันนี้จะเป็นรุ่น วี ซี ที หกหนึ่งแปด ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะการทำงานคล้ายกันเลยค่ะอันเดิมอ่ะเราปรับความสูงได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเขาจะปรับความสูงได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะคะแล้วก็อันเนี้ยอัพราคามาจากเดิมแบบไม่ถึงร้อยบาทค่ะเดียซื้อมาราคาอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเก้าบาทด้วยความที่บริเวณก้านของขาตั้งกล้องเขาอะค่ะเดียรู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีความบางกว่าแบบแรกนะทำให้การรับน้ำหนักของเขาอะก็จะรับได้น้อยกว่าเขาจะรับได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โลแต่ว่าตัวแรกเนี่ยเขาจะรับได้อยู่ที่สามโลนะคะกล้อง compact กล้อง ดี เอส โอ อาร์ กล้อง mirrorless ที่มันไม่ได้หนักมากเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นอะไรที่เอาอยู่มากๆเลยจ้ะตอนนั้นอะเดียอยากจะถ่ายงานในลักษณะที่เป็นมุม top view ค่ะไอขาตั้งกล้องอันที่หนึ่งอันที่สองเมื่อกี้นะคะจริงๆถ่ายมุม top view ได้นะแต่เราจะต้องถอดอุปกรณ์ข้างบนอันนี้ค่ะทุกคนมาทำการกลับหัวแล้วก็มาแขวนที่บริเวณด้านล่างซึ่งเดียรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแอบมีความยุ่งยากมากๆเดียขี้เกียจถอดอุปกรณ์กัดฟันซื้ออันใหม่ดีกว่านะคะอันนี้นะคะจะเป็นขาตั้งกล้องจากแบรนด์ QZSD นะคะรุ่น คิว เก้าเก้าเก้า เอช นะคะก็จะ up scale ราคาขึ้นมานิดนึงค่ะจากเดิมเนี่ยที่เราซื้อราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย ใช่ไหมตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเขาจะมีข้อต่อให้เรา สี่ จุดเหมือนเดิมนะคะก็คือด้านล่าง สาม จุดแล้วก็ด้านบน หนึ่ง จุดนะคะที่ตัวนี้สามารถยืดได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนด้วยความที่ตัวนี้ราคาเขาก็แพงกว่าดังนั้นเนี่ยในเรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ยนะคะก็ดูแข็งแรงกว่าเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบ โลเลยนะคะเวลาที่เราจะทำการปลดล็อกขาเขาอะค่ะทุกคนคือมันจะเป็นลักษณะแบบหมุนคือเราต้องทำการหมุนซ้ายเพื่อทำการปลดล็อกแล้วพอเราได้ระยะที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็ทำการหมุนขวาเพื่อทำการล็อกระยะนั้นเทียบกับการปลดล็อกแบบพับอะเดี๋ยวรู้สึกว่าแบบพับอะจะใช้งานได้ง่ายกว่าเพราะบางทีเวลาที่เราหมุนนะเราก็แอบงงทิศทางเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ห่วงงบประมาณอะไรมากนะคะเราก็อยากได้ขาตั้งกล้องในแบบฟังก์ชันที่ครบนะคะก็มาตัวเลือกที่สามค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ขาตั้งกล้องในราคาหลักร้อยแล้วก็อยากจะได้ขาที่มันสามารถแบบยืดได้สูงมากๆอะนะคะแล้วตัวกล้องของเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากอะไรเนี่ยนะคะก็มาตัวเลือกที่สองค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอออยากได้หลักร้อยแหละแต่ว่าไม่ได้เน้นการใช้งานที่สูงมากแล้วก็อยากได้ที่มันมีความแข็งแรงหน่อยแล้วก็ใช้งานแบบสะดวกสบายเนี่ยนะคะก็มาตัวเลือกที่หนึ่งจ้า เรามาดูขาตั้งกล้องขนาดมินิกันบ้างดีกว่า จากแบรนด์โยหรานสื่อนะคะ รุ่น เอ็ม ที ศูนย์ แปด mini นะคะ เดียไม่แน่ใจว่าเดียอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะคะ ทุกคนอ่านผิดก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ ตัวนี้เดียซื้อมาราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท เดียรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบเออสะดวกต่อการพกพา ใส่เข้าไปในกระเป๋าสะพายข้างของเรา มันก็เป็นอะไรที่ไม่เลยด้วยนะคะ ใครที่ใช้พวกกล้อง compact อะไรแบบนี้ก็สามารถยึดกับตัวกล้องได้เลยเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเอามาใช้กับโทรศัพท์เนี่ยนะคะ เดียก็ซื้อตัวนี้มาค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ยึดของแบรนด์โยหรานสื่อเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นรุ่น เอส ที ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เดียวว่าระบบการล็อกแบบนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ เนื่องจากว่าเราสามารถทำการยืดแกนล็อกอ่ะให้เท่ากับระยะโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ที่สำคัญเขาล็อกแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะถ่ายคลิปเนี่ยเราก็สามารถทำการกลางแบบนี้แล้วก็ถ่ายคลิปไปได้เลยทุกคนที่สำคัญนะบริเวณด้านบนอ่ะเขามีที่เสียบไมค์ให้เราด้วยนะคะ มันก็ดูไม่ได้ประเจิดประเจ้อจนเกินไปด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เหมาะกับการเอามาถ่าย vlog มากๆนะคะ ทุกคนเรามาต่อด้วยไม้เซลฟี่กันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าสำหรับใครที่อยากจะทำคลิปแนว vlog และใช้โทรศัพท์ในการถ่ายเป็นหลักอะไม้เซลฟี่อะเป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆนะคะ เนื่องจากว่าน้องพกพาสะดวกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เอาตัวที่เดียรู้สึกว่าใช้งานโอเคด้วย แล้วก็มีพิกัดในการซื้อด้วยละกันนะคะสำหรับไม้เซลฟี่ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะมาจากแบรนด์ YUNTENG นะคะ รุ่น เก้าเก้าสองแปด ค่ะ ที่จะมีที่ยึดโทรศัพท์แบบนี้มาให้เราด้วยนะคะ จริงๆเขามีรีโมทสำหรับการ control ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าประเด็นคือเดียทำหายไปแล้ว เขาสามารถยืดได้ขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือระยะรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เซนแล้วก็เวลาทำการหดกลับแล้วอะน้องก็แบบเออมันไม่ได้ดูยาวจนเกินไป ถ้าใครมองว่ามันยาวไปก็สามารถเอาที่ยึดอันเนี้ยแกะออกมาได้แบบเนี้ยแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไปก็ได้นะคะ เดียรู้สึกว่าเขาอะเหมาะกับการเป็นไม้เซลฟี่มากกว่าขาตั้ง เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขายังมีฐานที่ยังไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่อะค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยการที่เราต้องการที่จะเอามาแบบเป็นขาตั้งอะแล้วเรายืดสูงๆแบบเนี้ยถ้าเราไปถ่าย outdoor อะมันมีโอกาสที่น้องอาจจะโค่นล้มได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยราคาไม่แพงนะ เดียซื้อมาราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ เรามาต่อด้วยไม้เซลฟี่แล้วค่ะตั้งกล้องตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันนะคะ อันนี้นะคะก็มาจากแบรนด์เดิมเลยนะคะ ทุกคนโยหรานสื่อนะคะ รุ่น เอ็ม ที สี่สิบสี่ ค่ะ ที่สามารถทำการยืดได้สูงเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ แล้วก็เวลาหดกลับมาเนี่ยเขาจะหดกลับได้อยู่ที่ สามสิบ เซนนะคะ คือถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้อันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่สะดวกต่อการพกพามากกว่านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าน้องเขาอะมีความมั่นคงมากกว่านะ สามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลเลย แต่ว่าตัวเมื่อกี้เขาจะรับได้แค่ สามร้อย กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีที่ยึดโทรศัพท์อะไรแบบนี้มาให้เราอยู่แล้ว สามารถทำการหมุนแล้วก็มายึดกับกล้องก็ได้เหมือนกัน ซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทถึง ห้าร้อย บาทราวๆประมาณนี้นะคะ เรามาต่อด้วยอีกหนึ่งหมวดหมู่กันดีกว่านะคะ ก็คือหมวดหมู่ในเรื่องของเสียงนะคะ ในช่วงที่เดียทำคลิปแรกๆอ่ะเดียคือใช้เสียงจากโทรศัพท์และเสียงจากกล้องเลยนะ แต่ด้วยความที่บางทีอ่ะเวลาที่เราไปถ่ายในบรรยากาศที่มันมีเสียงรอบนอกดังๆ เรามาฟังเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียงมันไม่ได้เลยอ่ะฟังแล้วมันแอบหงุดหงิดในใจ ก็เลยแบบอ่ะกัดฟันนะคะเราก็ตัดสินใจซื้อไมโครโฟนสักอันหนึ่งละกันนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็นไมโครโฟนอันแรกในชีวิตของเดียเลยนะคะ ก็คือนี่เลยจ้ะเป็นไมโครโฟนแบบ shotgun นะคะ จากแบรนด์ Boya นะคะ รุ่น บี วาย บี เอ็ม สอง สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ เวลาที่เอาไปยึดกับอุปกรณ์อ่ะมันก็จะมีแค่นี้เองค่ะทุกคนก็คือมันจะเป็นไมค์ที่ต้องเอาไปทำการยึดกับโทรศัพท์หรือว่ายึดกับกล้องของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเดียวว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกต่อการพกพามากๆเออมันไม่ต้องมาโยงยางกับร่างกายของเราเยอะ ก็แค่ทำการยึดกับอุปกรณ์ก็คือจบเลยนะคะ ราคาแค่ประมาณ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าข้อเสียของเขาอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวไมค์ shotgun อันนี้ค่ะ เวลาที่เราไปถ่ายในบรรยากาศ outdoor มันแอบเก็บเสียงบรรยากาศรอบข้างของเรามาหมดเลยนะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเสียงบรรยากาศเนี่ยมารบกวนเสียงเราอยู่ อีกข้อหนึ่งเลยและเป็นประเด็นมากๆเลยนะคะ ที่เดียแบบเออไม่ไหวแล้วซื้อไมค์ wireless ดีกว่านะคะ ก็คือว่าบางทีอ่ะพอมันเจอสัญญาณรบกวนเยอะๆมันจะทำให้สัญญาณที่มันเก็บเสียงเราอ่ะขาดขาดหายหายไปนะคะทำให้ โอที่เราอัดออกมาเสียงของเรามันขาดขาดหายหายไป ซึ่งบางทีตอนที่เราอัดอะเราไม่รู้หรอกว่ามันมีสัญญาณรบกวนเนาะ เราจะมารู้อีกทีก็ต่อเมื่อเราอัดเสร็จแล้วทำให้แบบเออหลายๆคลิปที่เดียอัดมาก็คือเดียต้องแบบเออถ่ายใหม่ แต่ถามว่าไมค์ shotgun ดีไหมสำหรับเดียเดียว่ามันดีนะ แต่มันจะตอบโจทย์กับการถ่ายคลิปในลักษณะที่มีเสียงบรรยากาศรอบนอกน้อยๆนะคะ หรือว่าบริเวณตรงไหนที่มีสัญญาณรบกวนไม่เยอะหรือว่าไม่มีเนี่ยเดียว่าเป็นอะไรที่แบบอ่ะไมค์ shotgun อะทำงานได้ดีมากๆนะคะสำหรับไมค์ตัวสุดท้ายตอนนี้ในชีวิตของเดียนะคะ ทุกคนค่ะก็คือไมค์ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นไมค์ wireless นะคะ จากแบรนด์ Saramonic รุ่น Blink ห้าร้อย ค่ะ จะเป็นรุ่น บี สอง Pro นะคะ ก็คือเป็นไมค์ที่เดียใช้อยู่ตอนนี้เลยนะคะทุกคน ราคาที่เดียซื้อมาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือ up scale มาไกลเหมือนกันเนาะ การตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ ที่ลงทุนมาเกือบหลักหมื่นเนี่ยสำหรับเดียเดียรู้สึกว่าเดียตัดสินใจไม่ผิดเลยนะ ได้เสียงการพูดที่แบบชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถตัดเสียงรอบข้างของเราได้แบบกริบมากๆเลยนะ เวลาที่เดียไปอัดแบบว่า outdoor ติดริมถนนอะไรแบบเนี้ยคือน้องก็ยังเก็บเสียงเรามาได้ดีอะแต่ถามว่าระหว่างที่ใช้งานมาเนี่ยมีปัญหาไหมสำหรับเดียก็คือมีเหมือนกัน ข้อเสียข้อแรกที่เดียใช้งานมาเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการเซตอุปกรณ์ของเขาค่ะ เวลาที่เราจะเซตใช้งานครั้งหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเขามีสายและอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราพ่วงเยอะมากๆเลยนะ บางทีมันจะมีโอกาสที่เราอ่ะจะลืมเสียบได้ ซึ่งปัญหาเนี้ยบอกเลยว่าเดียเป็นบ่อยมาก คือจริงๆอ่ะคนอื่นเขาคงอาจจะไม่ได้เป็นหรอก เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรเราทำอะไรเร็วๆไง ดังนั้นเนี่ยบางทีเราจะไม่ค่อยรอบคอบ แล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เสียบสายปุ๊บอะก็คือเสียงก็จะไม่เข้าเลยนะคะ อัดมาก็คือจะเป็นเสียงแบบว่า แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ไปส่งผลต่อการใช้งานมากขนาดนั้นสำหรับเดียเดียก็เลยรู้สึกว่าเดียมองผ่านเรื่องนั้นไปนะคะ เรามาต่อด้วยอุปกรณ์หมวดสุดท้ายสำหรับการทำคลิปกันเลยละกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของแสงค่ะทุกคนค่ะ คือเดียจะบอกว่าแสงอะสำหรับเดียเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายคลิปแล้วมันมีแสงลอดผ่านอะมันก็จะทำให้ภาพเรามันดูแบบสวยละมุนตาอะไรแบบนี้เนาะเนื่องจากว่าบ้านที่เดียถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านที่มีแสงลอดผ่านเข้ามาในบ้านเนี่ยคือน้อยมากๆน้อยแบบน้อยมากๆเดี๋ยวเดียจะลองปิดไฟตัวช่วยของเดียให้ดูแล้วกันนะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือแสงสว่างมาจากแสงธรรมชาติที่เข้ามาในบ้านเดียค่ะ เออ มันมีเท่านี้จริงๆนะ เรามาเริ่มที่ไฟตัวแรกของเดียเลยแล้วกันนะคะทุกคน เขาจะเป็น softbox นะคะ เป็นไฟที่น่าลงทุนสำหรับใครที่แบบเออยังไม่อยากลงทุนในงบประมาณที่เยอะจนเกินไปนะคะ ซื้อคู่หนึ่งนะคะ มาราคาอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า บาท เขาก็จะมีช่องสำหรับใส่หลอดไฟให้เราทั้งหมด สี่ หลอดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดียจะแกะหลอดไฟให้ดูนะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆ อันนี้นะคะเป็นหลอดไฟที่เดียซื้อมาเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ดูดิ ใหญ่ไหมอาเทียบกับหน้าเดีย ใหญ่ไหมหมายถึงหน้าเดียเนาะ <laughs> ก็จะเป็นหลอดไฟที่เราต้องซื้อแยกนะคะ เขาจะมีความสว่างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ก็คือซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อาจจะใส่แค่ สอง หลอดก็ได้ สาม หลอดก็ได้ หนึ่ง หลอดก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ โดยตัวขาตั้งเนี่ยนะคะ จะเป็นขาตั้งที่เราสามารถทำการปรับระดับความสูงได้นะคะทำการปรับระยะขึ้นลง เอียงซ้ายเอียงขวา สามารถควบคุมตามทิศทางที่เราต้องการได้เลยนะ ถ้าใครไม่ได้จริงจังหรือว่าต้องเป๊ะในเรื่องของแสงหรือของสีมากอะเดี๋ยวว่าใช้งานแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ โอเคค่ะ เรามาดูในเรื่องของแสงตัวที่สองกันเลยแล้วกันนะคะ คือด้วยความที่เดียซื้อ softbox ใช่ไหมคะสองอันมาแล้วเนอะแยงแสงที่ทางซ้ายแล้วก็แยงแสงที่ทางขวาแล้วเนี่ย แต่บางทีนะคะ เวลาที่เราถ่ายในบรรยากาศที่มันไม่มีแสงข้างนอกมาช่วยเลย เดียก็เลยอยากได้แสงที่มันอยู่ตรงหน้าเดียด้วยค่ะทุกคน เป็นแสงสว่างที่มันไม่ได้แบบว่าเจิดจ้ามากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลของใบหน้าด้วย เดียก็เลยตัดสินใจซื้ออันนี้นะคะทุกคน อันนี้เขาจะเป็นโคมไฟ softbox จะไม่ได้เป็นหลอดไฟเหมือนเมื่อกี้แล้ว แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนตัวปล่อยแสงให้กับเราอ่ะเขาจะมีรีโมทมาให้เราด้วยนะคะทุกคน ปรับเป็นโทน warm ได้นะคะ ก็คือโทนเหลืองๆเนาะ เดี๋ยวเดียปรับให้ดู อ่า อันนี้คือเหลืองสุดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดียจะลองปิดให้ดูนะคะ เวลาที่เดียไม่ได้ใช้งาน softbox นะคะ ว่าแสงประมาณไหน แสงมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดียจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าหน้าเดียจะเป็นประมาณไหน นี่ อันนี้คืออันที่เปิดแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงคะ เผื่อว่าใครอยากจะทำคลิปแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยเวลาถ่ายคลิปอะหน้ามันมืดจังเลย อยากจะสอนแต่งหน้าแล้วอยากให้เห็นแบบชัดๆ อะไรแบบเนี้ยก็ลองไปดูตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงมาก เดี๋ยวซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เราเดินทางมาถึงแสงรองสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เลยจ้ะ เขาจะเป็นไฟสตูดิโอนะคะ จากแบรนด์ Godox นะคะ รุ่น เอส แอล หกสิบ วัตต์นะคะ ทุกคน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เขาจะให้แสงสีขาวนะคะ ที่ Pantone ห้าพันหกร้อย เค นะคะ เราสามารถทำการปรับความสว่างได้ เราอยากจะให้มืดลงหน่อยเราก็สามารถทำการหมุนระดับไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเขามีระบบดิจิตอลที่บริเวณด้านหลังให้แล้วแล้วนะคะ ถ้าถามว่ามันเหมาะกับการใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวว่าเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเอาไปถ่ายสตูดิโอและต้องการที่จะได้เป็นแสงมาตรฐาน อย่างเช่นสมมุติเราต้องการจะถ่ายคลิป ห้า นาทีใช่ไหมคะ แล้วเราอยากให้ในคลิป ห้า นาทีแบบนี้เป็นแสงแบบนี้ตลอดไปโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของแสงอะเดี๋ยวว่าอันนี้เป็นอะไรที่เหมาะนะคะ เพราะว่าบางทีอะการที่เราใช้แสงธรรมชาติอะเดี๋ยวพอแดดหุบแสงก็เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวพอแดดสว่างแสงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งมีงบประมาณหน่อยแล้วอยากจะแบบว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปที่ต้องการแสงที่มันเป็นแบบว่ามาตรฐาน เดี๋ยวว่าอันนี้เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะคะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะทุกคนจ้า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 อยากจะมาแนะนำชิ้นนี้ค่ะ ดาบ lightsaber นะคะ <laughs> สำหรับดาบชิ้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้ซื้อมาจากไหนเลยนะคะ ก็ไปขอมาจากลุคสกายวอล์กเกอร์นะคะเอ <laughs> ยังไม่จบเขาจะเป็นหลอดไฟนะคะ จากแบรนด์โยหลานสื่อนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น วี แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ หลอดไฟเปลี่ยนสีนะคะ ที่เราสามารถทำการแบบพกพาไปไหนมาไหนได้นะ คือนอกจากจะเป็นโทนสีขาวแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำการปรับ option แบบเนี้ยค่อยๆ ดับไป อันนี้คือไม่ได้ถ่านหมดนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็น option ของตัวหลอดไฟเขานะคะ หรือว่าจะแบบปรับเป็นโทนสว่างนิ่งๆ แบบนี้เลยก็ได้เนาะ หรือจะปรับเป็นสีต่างๆ ก็ได้นะคะทุกคน ทุกคนมองเห็นสีชัดไหมอะเดี๋ยวเดียเปิดให้ดูแล้วกันนี่ เป็นโทนฟ้าแล้ว เออ เป็นโทนเขียว เป็นโทนเหลือง เออ เป็นโทนแดง เป็นโทนชมพูเห็นไหมเออ เป็นประมาณเนี้ย เออ อุ๊ย อันนี้น่ากลัว ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ตัวเนี้ยก็มีระบบชาร์จแบตเป็นแบบว่าเสียบสายเป็น ยู เอส บี ปกติเลยนะคะเอออยากจะถ่ายแบบว่าสตรีมมิ่งนะคะ ถ่ายไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิป หรือว่าเกมเมอร์ถ่ายสตูอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วอยากจะแบบแบบปรับแสงสีของคลิปอะให้มันดูแบบว่าเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง ก็สามารถเอาหลอดไฟอันเนี้ยไปช่วยได้นะคะ ทุกคน ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะจ๊ะ โอเคค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะคะ ที่เดียมาแชร์ให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่บอกเลยว่าก็คือเยอะมากจริงๆนะคะ งงเหมือนกันว่าจะซื้ออะไรมาเยอะแยะมากขนาดนี้นะคะ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อของแต่ละชิ้นได้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ จริงๆเดียจะบอกว่าการทำคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์เยอะขนาดเดียเลยนะคะ จริงๆเดียก็งงเหมือนกันว่าเดียจะมีเยอะอะไรขนาดนั้นนะสิ่งสำคัญนะมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์เลยนะ แต่มันอยู่ที่คอนเทนต์ที่เราจะสื่อให้กับผู้ชมดูนะคะ ว่าเราจะถ่ายทอดมันออกมายังไงนั่นเองนะคะ มันจะตอบโจทย์ให้กับผู้ชมมากน้อยขนาดไหนนั่นเองเนาะอืมดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แค่โทรศัพท์เนี่ยก็เอาอยู่มากๆแล้วค่ะ งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เดียไปก่อนนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ คลิปนี้เดียไปแล้วค่ะบุยบุยนะคะ